สวัสดีครับ สวัสดีครับกับสวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่กิติคุณคาครับ วันนี้เรื่องงามยามดีครับ เรามาปล่อยรถกันอีกแล้วครับผมก่อนอื่นเลย สวัสดีพี่ชายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
พัฒนาสุภาพครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
มารับรถครับ
ถามก่อนอันดับแรกความรู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงครับมารับ
ก็ตื่นเต้นนะพี่ <laughs> มองหารถตัวนี้มานานแล้วครับ พอดีมาเจอร้านก็ แฟนติดต่อมาเขาก็ได้พี่ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกัน
จัดเลยได้เลย
ได้ครับจัดเลย
อันนี้อันนี้เห็นเห็นเราจากที่ไหน
ในเฟซครับ
อ๋อเห็นจากในเฟซ
ใช่ครับ
อ่าคือออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ใช่ออนไลน์
ใครดูออนไลน์อยู่อยากได้แบบนี้ติดต่อได้นะอ่าอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตสอบถามข้อมูลก่อนครับอ่า คันเนี้ยตั้งแต่วันทำสัญญาเลยจนถึงวันเนี้ยพี่เสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ไม่มีนะพี่
เอ้ย โม้ปะเนี่ยโม้เปล่า
ไม่เสียเลยครับ
อ่าอันนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับฟรีนะใครอยากได้แบบนี้นะครับ
ใช่ครับฟรี
ออกรถศูนย์บาทนะครับ ผมติดต่อได้ อันนี้ขออนุญาตสอบถามหน่อย เราประกอบอาชีพอะไรครับ
อ่าทำฟาร์มครับ
เป็นฟาร์มใช่ไหม
ฟาร์มนม
อ๋อฟาร์มนม
ครับ
อ่าใครที่ทำอาชีพเดียวกันนะฮะอยากได้รถติดต่อได้นะครับผมออกรถศูนย์บาทด้วยนะเคสนี้นะอ่าก็อยากจะขอบคุณคุณพี่ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยในทุกการเดินทางนะครับผมอยากจะฝากคุณลูกค้านะครับ ใครที่ชื่นชอบหรืออยากจะได้แบบนี้นะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับ ที่กิติกุดคาทุกสาขาครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถมือสองคิดถึงกิติกุดคานะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ